วิดีโอนี้เดี๋ยวจะพาไปซื้อประทัดนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นประทัดที่ มีรถไฟผ่านด้วยนะครับ เป็นประทัดที่ จะเอาไปเล่นในวันออกพรรษานะครับผมก็อยู่ที่ชุมทางบัวใหญ่ครับ นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปซื้อว่าเขามีงานมีประทัดมาขายเยอะหรือยัง นะครับ เดี๋ยวจะพาไปซื้อ อันนี้อยู่ใน สถานีเก่าเนาะ ดูดิ เดี๋ยวถ้าวันที่เขาทุบเดี๋ยวผมอาจจะมาถ่ายให้ดูนะ ถ้ามีโอกาสนะครับผมอันนี้มีกระบวนหลายกระบวนเลย เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวถ่ายอันนี้เสร็จเดี๋ยวไปซื้อประทัดเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายรถไฟ นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าประทัดจะเยอะสักแค่ไหน นี่ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ก็ ร้านนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเยอะไหมสักแค่ไหน นะครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปดูดิ เยอะกว่าวันนั้นหรือเปล่าถนนเส้นนี้นะครับถนนรถไฟนะครับ มาอุ้ยวันนี้เยอะวันนี้เยอะกว่าวันนั้นน่ะ มีของเล่นเยอะแยะเลยนะครับ เยอะเยอะกว่าวันนั้นอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะครับเรามาเอาอย่างละอันไปเลย
กระเทียม
กระเทียมเหรอครับ อันนี้ผีเสื้อนะครับ อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาท
แล้วไอ้นี่อ่ะ
10 บาท
อ๋อ10 10 20มีไก่ด้วย
บาทหมดพวกนี้
อ๋อ10แล้วพวกกล่องนี่10หมดเลย
อันไหนก็ได้
เหมือนกันไหมครับ
ประเภทเดียวกัน
อ่ะเราไปลองนะครับ เราไปลองอีก อุ้ยนี่ดังกว่าเดิมอีกครับอันนี้ลูกละเท่าไหร่ครับ
ลูกละ5 บาท เขามาตีปิงปอง
อ๋อ
ปิงปองมันตั้งหลายตังค์
มีแบบเป็นถุงครับ
มีถุง
ถุงเท่าไหร่ครับ
มันจะ
โอ้โห
250 ลูก
อ๋อ
ลูกละ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้ ห้อยกับโคมเป็นไฟไหลอ่ะ
อ๋อ
เอานี่เอากี่ลูกก็ได้ลูกละ5 บาท
ลูกละ5 บาท
ถูก
สัก5 ลูก5 ลูก
ถูกกว่าปิงปองอีก เพิ่งมาใหม่
อันนี้5 ลูกเอามาใหม่แล้วครับ
ทุกทีไม่มีขนาดนี้
เอาพวกนี้ไปเล่นด้วย นี่ไข่มังกร นี่ปลาไหล
อะไรใหญ่
ลูกบอล อันนี้อันเล็กเหรอครับเนี่ย
3 บาท การเล็ก
มา มีโอ่งด้วย ฝั่งนี้เหมือนกันไหมครับเหมือนกันเหรอ อันนี้25เหรอครับ
ยิ่งไก่ อันนี้20อันนี้25
อ๋ออันเล็ก20อันใหญ่25แล้วก็ อันนี้ไปด้วย อันนี้อ๋อนี่ควัน
ควัน
อันนี้พลุเหรอครับ หรือว่าควัน
เหมือนกับโอ่งจุด
อ๋อมันโอ่ง
จะสวยกว่ามัน เจ็ดสีพวกนี้ โอ่งมันสีเดียวอันนี้พวกนี้มันจะเป็น
อ๋อ กี่บาทครับเนี่ยอันนี้
30 กว่าบาทมั้งนี่ใช่ไหม
35
สวยกว่าโอ่ง
อ๋อ
อันเล็ก10 บาทกันเลาะ
เราไปลอง อันนี้โอ่งเล็ก
โอ่งเล็ก10ให้ดูเขาว่าสวยกว่าโอ่งอีกไปลองดู
อ๋อ ซื้อกับโอ่งราคาเท่ากันไหม ราคาเท่ากันเอาโอ่งก่อน หมดแล้ว อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ผู้สาย100 นัด จุดทีเดียวมันจะปั๊บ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 100 ที
อ๋อ ไอ้ที่เขาจุดไอ้นี่เหรอครับไอ้ ตรุษจีนนั่นเหรอ อ๋อ
มีถึง10,000 นัด
อ๋อ
5,000 นัด1,000 นัด
นี่ลูกบอลลูกบอลเหลืออยู่ เอานี้ไปอีก
อะไรอีกเอามา
นี่เหมือนกันน่าจะหมดแล้วครับ มีสีด้วยเอานี้ เอาสีไปอีกนะครับ
อะไรอีกเอามาเลย
เอานี้ไปอีก
ข้าวยังไม่ได้ให้ข้าวไม้พรมไม่เรียง
อันนี้กี่บาทแล้วเดี๋ยวลองคิดดูก่อน
คิดดูกี่บาท
5 บาท
5 บาททั้งลูก
10 20
น่าจะหมดแล้ว
บางไฟใหญ่ไม่เอาเดี๋ยวนี้ข้างหลังอ่ะ
หมดแล้วครับ
ที่สีบอกว่าไม่หลังเลยนะ
อ๋อเนี่ย
นั่นแหละ อันละ30 บาท
มันเอาไปยากเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ครับ อัตไล
364
เอาแค่นี้แหละครับ
364
364 364 364 บาท ปีนี้ ไม่มีโคมนะครับไม่ได้ปล่อยโคม
เดี๋ยวมาบอกมันดังขนาดไหน มันคือ
จุดดูเด้อเขาบอกมันดังกว่าแล้วไอ้ปิงปองอีกไม่อยู่ใช่ไหม
เพิ่งมาเรียกว่า
คนทำเขาว่างั้น
แต่ไอ้คนจุดยังไม่
ของใหม่เพิ่มมา
มีเยอะไหมครับ
ได้มาลังเดียวเขามีแค่2 ลังให้ลังหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวดังเดี๋ยวมาเอาอีก 300 กว่าบาทนะครับ โอเคครับเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมผมก็จะมารีวิวนะครับผม เหมือนเดิมนะครับมาเดี๋ยวเราเทออกกันเลย นะครับผม เหมือนเดิมครับเราจะมารีวิวครับที่เราไปซื้อมาเนาะคุณผู้ชม หมดไป300กว่าบาทนะครับสำหรับการออกพรรษาในวันนี้ผมอาจจะไปซื้อเพิ่มเติมอีกนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเกือบแตกผมอาจจะไปซื้อเพิ่มเติมอีกนะครับนะเดี๋ยวอันนี้ผมจะจุดกลางคืนเนาะ คุณผู้ชมจะจุดกลางคืนให้ดูนะครับผม นะครับ ก็ อันดับแรกเลยประทัด2 บาทเหมือนเดิมครับผมลูกละ2 บาทเนาะก็จะได้25 ลูก50 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ นะก็ประมาณนี้เนาะ ก็สีเดียวเลย <coughs> อ๋อสองสีสองสีก็อันนี้ถือว่าดังนะครับคุณผู้ชมถือว่าค่อนข้างที่จะดังนะครับแล้วก็ไดโนไมต์ เล็กนะครับผมแล้วก็ไดโนไมต์ใหญ่อย่างละอันนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ซื้อมาเยอะเนาะ นี่ผมชอบมากเลยตะไลนะครับนี่คือตะไลนะผมชอบจัดๆเลยอันนี้คือชอบแบบชอบจริงๆนะ ตะไลนะครับนะเดี๋ยวเราไปจุดกันนะครับในวันออกพรรษาเนาะก็จะมี2 part 2 part ด้วยกันก็จะมี part ประทัดเบาแล้วก็ประทัดหนักนะคุณผู้ชมนี่ครับ <coughs> แต่ว่าประทัดไอ้ part ประทัดเบาก็จะมีลูกบอลด้วยมีตะไลด้วยแล้วก็จะมีตะไลทั้ง2วิดีโอเลย แล้วก็นี่ครับมาใหม่ครับ ลูกละ5 บาทครับคุณผู้ชมมันใหญ่กว่าลูกละ2 บาทเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่ามันจะดังขนาดไหนนะครับถ้าดังผมจะไปซื้อมาอีกถ้ามันโอเค ผมจะไปซื้อมาอีกนะครับ ผมซื้อมา5 ลูกเนาะ <coughs> อีกลูกนึงอยู่นี่ นะถ้าดังถ้าดีผมจะไปซื้อมาอีกอันนี้แล้วก็มีผีเสื้อมีประทัดเล็กนะมีสีมี ผีเสื้อมีไอ้นี่นะครับ <laughs> ไอ้ที่เขาคิดว่าดังกว่าไอ้นั่นอ่ะผมว่าถ้าซื้ออันนี้ผมว่าซื้ออันนี้ดีกว่านะ อันนี้มันไม่มีอะไรเลยนะไม่รู้ว่าเอามาทำไมแล้วก็มี <coughs> ประทัดแบบนี้เนาะเป็นแบบว่าเหมือนกันนะผมเอามาอย่างละกล่องเนาะ มาอย่างละกล่องอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย ด้วงอะไรวะเนี่ย มันอ่านว่าอะไรด้วงทิพย์นะ ใช่ไหม ด้วงทิพย์นะครับผมอันนี้ผีเสื้อ เฮ้ยไม่ใช่ผีเสื้อนี่มันเครื่องบิน <coughs> นี่ผีเสื้ออยู่นี่ดูยังไงเป็นผีเสื้อวะ นี่ผีเสื้อนี่ผีเสื้อนะครับผม ไข่มังกรไข่มังกรจากอันใหญ่เหลืออันเล็กนะครับผม เล็กนิดเดียวครับผมแม่ แล้วก็จะมีอันนี้อันเล็กนะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันวันออกพรรษาเนาะก็ มี2 part ประทัดเล็กแล้วก็ประทัดใหญ่แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเขาบอกว่าเหมือนโอ่งแต่ว่าจะสีสวยกว่าโอ่ง ก็จะมีที่จุดกลางคืน จุดกลางคืนก็จะเป็นพวก ไอ้เล็กนี่แหละไอ้ประทัดเล็กเนาะก็จะเป็นอันนี้แล้วก็อันนี้จุดกลางคืนเนาะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็จะมีพวกนี้พวกประทัดเล็กแล้วก็ประทัดหนักก็จะเป็นพวกนี้ นะครับผมอันนี้ก็จะจุดให้ดูหนึ่งลูกเนาะแล้วก็ประทัดใหญ่ก็จะ รวมๆกันนะครับเนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประทัดหนักเนาะ นะครับผม แบ่งกันไป2 part นะครับผมไป เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมนะ ก็ ประมาณนี้เนาะเอาเดี๋ยวเก็บใส่ถุงไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะออกไปจุดแล้วให้ดูนะครับผม ก็จะเจอกันวันที่28 29นะครับออกพรรษาจริงๆวันที่29นะครับผม จุด ก็จะลงให้ทั้ง2วันเลย28 29นะครับผม ก็ ฮะอันนี้ผมเอามา2กล่องเลยเหรอวะ อ๋อมีไก่ครับ มีไก่ เออว่ะมันต้องผมต้องแกะกล่องให้ดูด้วยนี่ว่ะคุณผู้ชม <coughs> ผมลืมเดี๋ยว ผมต้องแกะกล่องให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะแกะกล่องนะคุณผู้ชม โอ้ผมมือเดียวอ่ะคุณผู้ชมเอาไงดีวะ ผมต้องแกะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ ผมจะตั้งไว้แล้วก็จะแกะให้ดูนะ ดูเฮ้ยแกะแล้วนะครับ แกะ แกะคุณผู้ชมดูกันนะครับมันค่อนข้างที่จะ โอ้เป็นแบบนี้คุณผู้ชม อ๋อเป็นอันเล็ก เยอะ เยอะชิบหายอ่ะ อันนี้ต้องปิดไว้ดีๆนะไม่งั้นหล่นนะครับอีกอันนึงมา อีกอันนึงอีกกล่องนึงนะครับอันนี้เป็นด้วงนะด้วงทิพย์เหรอมันอ่านว่าด้วงทิพย์ใช่ปะ เดี๋ยวแกะออกนะครับผม ลูกแกะยังไงวะ มันต้องฉีกเลยอ่ะคุณผู้ชม เป็นรอยแล้วก็ดึงไปเลยดึงไปเลยนี่ครับดึงไปเลยนี่ ดึงเลย ดึงเลยเอ้ยเอ้ย นะครับผมโหดูยับยูยี่มากเลยกล่องนี่ครับมีไอ้นี่ด้วยคำเตือนนะครับผม เดี๋ยวแกะให้ดู อ๋อเหมือนกันครับคุณผู้ชมเป็นสีดำ เหมือนกันเนี่ยนะครับผม เหมือนกันเลย คล้ายๆนะครับผม เป็นแบบว่าอันนี้ก็มีกล่องเล็กด้วยเดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูนะ ก็อันนี้2 บาทนะ2 บาท แกะให้ดูแกะให้ดู วิดีโอจุดจะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งเนาะ อันนี้ตะไลนี่ผมก็จุดให้ดูแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบว่า เล็กๆเนาะอ๋ออันนี้แบบเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้จะได้น้อยอันนั้นจะได้เยอะนะ อันนี้10 บาทนะกล่องละ10 บาทนี่2 บาท มีอะไรอีก เหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนกันกับอ่ะ <coughs> เหมือนกันแหละมันเหมือนกันเขาบอกว่ามันเหมือนกันผมแกะให้ดูก็ได้ มันไหนๆมันก็วิดีโอแกะกล่องแล้วก็ผมแกะให้ดู <coughs> ไม่ได้ ผมจะแกะให้ดูนะ ปึ๊บโอ้ยมือมัน เปิดดูนะครับ เฮ้ยโอ้ยอันนี้ยาวอ่ะไม่เหมือนว่าอันนี้ยาวครับคุณผู้ชม อันนี้ยาวอันนี้ยาวนี่อุ้ยอันนี้น่าจะดังกว่านะครับ ดูดิ อันนี้น่าจะดังกว่าว่ะ โอ้โหสุดยอด อันนี้ดีอันนี้ดีคุณผู้ชม อันนี้ดีนะครับ นะ แล้วก็ มีอะไรอีกที่เรายังไม่เห็น อันนี้ดีอันนี้มันจะเป็นอันสั้นเล็กเนาะอันตัวเนี้ย สั้นเล็กนะครับผม แล้วก็มีอีกกล่องนึงอ่ะ อ๋อมีกล่องเดียวโอเคหมดแล้วนะครับ ผมน่าจะเอาอันนี้มาอีกว่ะถ้าไม่พอยังไงหรืออยากเล่นอีกเดี๋ยวไปเอามาอีกนะครับ ผีเสื้อก็เป็นแบบนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ <coughs> สำหรับวิดีโอพาไปซื้อเดี๋ยวจะพาไปจุดวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับไปกันแล้ว